หุ้นกู้บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 4 ปี 27 วัน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.95% ต่อปี จริงๆมี 3 ชุดนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ แล้วก็ผู้ลงทุนสถาบันนะครับ หุ้นกู้เป็นระดับ BBB บวกนะครับ เสนอขาย จ่ายอัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ วันที่เปิดจองซื้อวันที่ 14 15 16 พฤษภาคม 2567 นั่นเองนะครับ เมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนเนี่ยให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถนะครับ สินเชื่อโฉนดที่ดิน และสินเชื่อส่วนบุคคลแก่ลูกค้ารายย่อยที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็เอาพวกทะเบียนรถนะครับ โฉนดที่ดินไปจำนองนะครับ เอาเงินออกมาใช้จ่ายก่อนนะครับ เวลายามจำเป็นนะ บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 3 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 2 ปี 22 วัน อัตราดอกเบี้ย 4.3% ต่อปีนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี 21 วัน อัตราดอกเบี้ย 4.8% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ชุดที่ 3 นะครับ อายุ 4 ปี 27 วัน อัตราดอกเบี้ย 4.95% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ โดยหุ้นกู้ทั้งหมดเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทนั่นเองนะครับ โดยเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไป ผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อวันที่ 14 15 16 พฤษภาคม 2567 อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ BBB บวกแนวโน้มระดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2567 อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี 2566 ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี 2566 วงเงิน 135,000 ล้านบาทนะครับ โครงการมีอายุ 2 ปี ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ โดยเฉพาะผู้บุคคลธรรมดา โดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้น ได้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ อันนี้เสนอขายเฉพาะผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ ลงทุนสถาบัน นะคือธนาคารกสิกรไทยจำกัดแล้วก็ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนในทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับเรามาดู fact sheet กันหน่อย นะครับ fact sheet บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนอันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ5ใน8อันดับความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงมีทั้งหมด3หัวข้อหลักๆ 1. ความเสี่ยงด้านคุณภาพของลูกหนี้ผู้ออกหุ้นกู้ดำเนินธุรกิจโดยมุ่งเน้นนะครับกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้อยู่ในระดับปานกลางถึงน้อยนะครับที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ซึ่งลูกค้ากลุ่มดังกล่าวเป็นกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนนะครับอาจส่งผลกระทบต่อการผิดนัดชำระหนี้ค่อนข้างสูงดังนั้นผู้ออกหุ้นกู้อาจได้รับผลกระทบโดยทำให้สินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของผู้ออกหุ้นกู้เพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง 2. ความเสี่ยงจากการพิจารณานะครับ ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงการออกตราสารหนี้เป็นหลักบริษัทมีการระดมเงินทุนนะครับจากการออกหุ้นกู้และตั๋วแลกเงินอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในวันที่ 31 ธันวาคม 66 บริษัทมีมูลค่าหุ้นกู้และตั๋วแลกเงินคงค้างจำนวน 73,440 ล้านบาทนะครับและ 6,891 ล้านบาทตามลำดับซึ่งบริษัทมีแผนจะออกหุ้นกู้ชุดใหม่เพื่อชำระคืนหุ้นกู้และตั๋วแลกเงินที่ครบกำหนดไถ่ถอนดังนั้นหากตลาดตราสารหนี้ มีความผันผวนและบริษัทไม่สามารถเสนอขายหุ้นกู้ได้ครบตามจำนวนที่ต้องการบริษัทอาจประสบปัญหาด้านสภาพคล่องที่จะนำมาใช้ชำระคืนหุ้นกู้และตั๋วแลกเงินรวมถึงการขยายธุรกิจปล่อยสินเชื่อให้แก่ลูกค้านะครับและส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของผู้ออกหุ้นกู้ในที่สุด 3. ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องจากการดำเนินงานต่างๆอาทิความเสี่ยงจากการแข่งขันในอุตสาหกรรมสินเชื่อทะเบียนรถความเสี่ยงจากการไม่สามารถติดตามยึดหลักประกันได้ความเสี่ยงจากการขายทรัพย์สินที่ยึดมาได้ความเสี่ยงจากการทุจริตของพนักงานความเสี่ยงจากการเก็บรักษาข้อมูลและเอกสารต่างๆนะครับความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยความเสี่ยงจากโอกาสในการก่อหนี้เพิ่มในอนาคตความเสี่ยงจากการเข้ามาควบคุมของภาครัฐนะครับการเปลี่ยนแปลงกฎหมายและการพัฒนามาตรฐานบัญชีนะครับความเสี่ยงจากการพึ่งพิง ผู้บริโภคหลักในการประกอบธุรกิจความเสี่ยงจากการมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถือหุ้นเกินกว่า50% นะครับความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกต่างๆนั่นเองนี่คือความเสี่ยงต่างๆนะสามารถเข้ามาดูได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้ มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน 1 ปี นับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ